ใส่ยางพาราดีค่ะ แต่ว่าราคาจะนิดนึงใช่ไหมล่ะ ก็ราคาจริงๆเขามีหลายราคา มี 890 920 990 อะไรเงี้ยค่ะ คือตรง pattern ตรงเต้าอะไรเงี้ย คือคล้ายๆกัน แต่ว่าการเสริมฟองน้ำอะไรเงี้ยมันจะต่างกัน บางรุ่นเขาจะเสริมฟองน้ำคือระดับเดียวกัน คือเท่ากันหมดเลย cup ไหนก็แล้วแต่เท่ากัน แต่บางรุ่นเขาจะเสริมตามระดับ cup size อะนะคะ A ก็เสริมหนาหน่อย B ก็จะลดลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนค่ะถามว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนหนึ่งไม่ชอบใส่เสื้อในที่มีโครงแล้วเขาใส่ยางพาราแบบนี้ได้ไหม จริง ๆ ถามว่าได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องลองดูก่อนนะว่า ความกระชับแล้วก็การเข้ากับสรีระของรุ่นนี้หรือว่าทรงเนี้ยเราจะเข้ากันหรือเปล่า แนะนำว่าไปลองใส่ดูที่เคาน์เตอร์รัวก็ได้ไปถามพนักงานนะคะเขาก็จะมีหลาย ๆ รุ่นให้ลองลงดูนะหลายรุ่นก็จะมีหลายราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูเผื่อว่าเราอาจจะเจอเสื้อในตัวโปรดของเราก็ได้นะ